สวัสดีค่ะ ยินดีเข้าสู่ช่องปู่ผ่องย่าพา family นะคะ สวัสดีตอนเช้าวันอาทิตย์ค่ะ เนี่ยค่ะ พามาดู ต้นไม้ที่ลุงพลมาปลูกไว้นะคะ กับทีมงานยูทูบเบอร์นะคะ สายลุงพลนะคะ มีหลากหลายหลายอย่างมากเลยค่ะ ที่ปลูกไว้นู่น หญ้ายังก่อนอันนี้เขาเรียกหญ้าแฝกปะคะ แอดก็ไม่เชี่ยวชาญด้านต้นไม้เท่าไหร่ น่าจะเป็นหญ้าแฝกเนาะ ป๊าดข่อยขึ้นปิดแล้วพี่น้อง ข่อยใส่เกือบเข้ามา ข่อยย่างบ่ได้แล้วตอนนี้ ถอยก่อนถอยก่อน ย่างบ่ได้แล้วขึ้นผิดแล้ว ดูเอาค่ะ ไม่ฉลาดเท่าไหร่เลยนี่ รู้ว่าดินมันเหนียวก็ใส่เข้าไปนะคะ รองเท้าไปต่อไม่ได้แล้วค่ะ ต้นเงาะก็มีนะคะ ต้นเงาะ ต้นลำไย โอ้ย อันนี้พักกินกับลาบพี่น้อง พักกินกับลาบ นี่นะคะสำหรับ เอฟ ซี ลุงพลนะคะ ที่อยากดูว่าต้นไม้ลุงพล ที่ปลูกไว้เป็นยังไงบ้าง มีเบิดทุกอย่างเลยค่ะพี่น้อง หมักพริกหมักเผือก ต้นมะละกอคือปลูกที่สิทธิ์กันแท้เนาะ ปลูกที่กันแท้เนาะ นี่ดอกแคนะคะ มันเป็นดินดาดพี่น้องเอ้ยดินเหนียว ตอนนี้แอดไม่ได้ใส่รองเท้านะคะ นอกจากจะพามาดูต้นไม้ที่ลุงพลปลูกไว้นะคะ เดี๋ยวจะพา ไปดูบ้านลุงเสือด้วยนะคะ ลุงเสือภาษา ว่าถึงไหนแล้ว พี่น้องเอ้ย โอ้ยย่างตีนเปิ่มตอนนี้ ตอนนี้เดินเท้าเปล่านะคะ รองเท้าไปต่อไม่ได้แล้วค่ะ จอดทิ้งไว้แล้ว ดูข้าวด้วย โอ้อันนี้บ่ขึ้นปานใด มันแดดมันไม่มีน้ำมานานแล้วเนาะค่ะเนาะ ข้าวก็ขึ้นขึ้นบ่หลาย ไปต่อไปต่อ เดี๋ยวพาไปดูบ้านลุงเสือภาษากันนะคะ ว่าคืบหน้าไปถึงไหนแล้วเนาะ ไม่ได้อยู่บ้านหลายวัน อุ้ยหมามันหยอกกัน บ่ต้องเฮาบ่ต้องเฮาคนกันเองจ้าคนกันเอง จำบ่ได้บ่ โอ้ย สมมาเป็นหมาอีหลีเนาะนี่เนาะเบิ่งแน่ยำกันอยู่ในไหนาบัดอยู่ในไหเขาบัดนี้ พี่นายเฮ็ดยังกิน
โอ้ย
มาแอบแอบมาถ่ายข้างหลังนะคะ
ลอยมากับบ่บอกที่สุภาพมาเฮาเนาะ
เฮ็ดยังกินเฮ็ดยังป้าดแกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้
โอ้ข่อยเพิ่งต้มไว้เมื่อคืนนี่ได้มาอันเบะอัน ฮักให้นะ
เอามาแต่คุณบ่
แม่นข่อยมาหอดข่อยก็มาต้มไว้เมื่อคืนนี่
ข้างหลังสิแกง
จะไปใส่นี่
แกงกินเช้านี่แหละ
เออพอดีสันสิได้บ่ต้องแกงเที่ยง
บ่มีแนวกินเด้
ถ้าเอานี่แล้ว
ถ้าเอาบ่
เออโอ้ลาบปากแล้ว
บ่ท่านได้ บ่ท่านได้อันนั้นกบอยู่
จงเขาเบื่อไว้อยู่แต่ว่าก็บ่ได้แกง
บ่ท่านได้ฟักกบอยู่
บ่ ลาบปากแล้วค่ะได้กินฝีมือภาษาเช้านี้ย่องเงียบมาแอบถ่ายข้างหลัง
เด็ก บ่ได้แกงเบิดเด้นั่นน่ะ
บ่
เหลือมันหลาย
โอ้ก็ต้มไว้ก็หลายเมื่อคืนนี่จักจักต้มมาห่อนนะ
จังว่า นี่ก็กินบ่เบิดดอก ใส่เกลือ ท่านได้อาบน้ำ
หน้าตาดีมาก มาอึสีแบบสีสีสดค่ะเนาะสีสมสดค่ะ
อืมเหนียวดีแท้แต่มันเออแซ่บ
หอดใส่แล้วเฮือนนี่เห็นหอดใส่แล้ว
นั่นเด้สร้างจักสิมาหรือบ่มื้อนี้ก็ได้
เดี๋ยว ฝนมันตกเด้เขาเจ้าเฮ็ดให้นะ
บ่เพิ่นว่าไปเก็บงานข้างนอกจัก
บ่
ว่าสองสามมื้อแต่นี่มันหาหกมื้อแล้ว
เออเออ เดี๋ยวไปเบิ่งเฮือนก่อนเด้อค่ะพาไปเบิ่งเฮือนก่อนเด้อหอดใส่แล้วคืบหน้า
เพิ่นว่าเก็บ เพิ่นว่าเก็บข้างนอกให้แล้วแล้วเพิ่นสิมาเฮ็ดอยู่นี่เทื่อเดียว
เออ เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเวียนสิมาติดขี้ตมอีกแล้ว พามาดูบ้านนะคะ เนี่ยค่ะบรรยากาศ หน้าฝนหน้านาก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ ใส่ไม่ได้แล้วค่ะรองเท้าถอดดีกว่า นี่คืบหน้าความคืบหน้านะคะ ก็มุ่งหลังคาแล้ว ที่เหลือก็ยังไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะคะมีแต่ซื้อ วัสดุอุปกรณ์มารอ ทรายนะคะตัวนี้ทราย หินกรวดนะคะนี่ ซื้อเหล็กเส้นมาไว้แล้ว ซื้อเหล็กซื้อปูน ยังเหมือนเดิมนะคะ ไม่มีอะไรต่อนะคะ ซื้อวัสดุอุปกรณ์มาไว้รอ อันนี้อีหยังข้าว เขาปลูกมันบ่ออกงอกแช่แล้ว ลุงเสือเอาเขาปลูกนะคะ ไปแช่แล้ว แช่เสร็จแล้ว มันไม่ออกงอกนะคะ มันแสดงว่าข้าว ข้าวมันรีบเนาะ มันไม่พร้อมที่จะเป็นพันธุ์ข้าว มันบ่งอกนะคะพี่น้อง ก็เลยต้องเอามาพึ่งไว้อย่างนี้ บัดนี้จะเอาไปจักเดต่อบัดนี้เขาอันนี้ เขาบ่ออกงอกก็มีแต่สิได้ว่านให้ไก่เท่านั้นตัวเนาะ มันก็สิขึ้นล่าขึ้นยังไปแล้ว เหมือนเดิมนะคะ ความคืบหน้ายังไม่มีนะคะ หมายถึงว่าจากงวดที่แล้วนะคะ ที่แอดถ่ายให้ดูนะคะ ยกโครงมุงหลังคาเสร็จเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ซื้อวัสดุอุปกรณ์มาไว้รอแล้วนะคะ รอแค่ทีมงานช่างนะคะ ตอนนี้ คิวงานเยอะอยู่นะคะ น้องใหม่ไล่ออกบ่น้องใหม่ไล่ อันนี้คือบริเวณรอบบ้านลุงเสือภาษานะคะ เดี๋ยวพามาดูกอหน่อไม้ หน่อไม้ไล่พี่น้อง สุดยอดของหน่อไม้ก็คือหน่อไม้ไล่นี่แหละค่ะ หน่อไล่นี่แหละ แต่ว่ามันยังบ่ออกเพราะว่ายังฝนไม่ตกเนาะ ฝนไม่ตกนานแล้ว ฝนเพิ่งจะตกนี่แหละค่ะ พอมันตกลงมาแบบ ต่อๆกันเนี่ยค่ะ เบิ่งเอาโดดพี่น้องสองสามกอนี่แหละ กินบ่หวาดบ่ไหวค่ะ กอหน่อไม้ไล่กอไล่ หน่อไร่หน่อไร่ค่ะ อันนี้ไผ่เลี้ยง ไผ่กิมซุง โอ้ มีหน่อใหญ่หน่อหนึ่ง สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องปู่ผ่องยาพา family ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ